ล้างอาถรรพ์ชุดสีขาว ถล่ม 3 เซตรวด เช็คสีชุดใส่แข่งญี่ปุ่น สีนี้ทรงพลัง โค้ชด่วน เผยความยากลำบากในการแข่งกับญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วันที่ 4 ตุลาคม 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงเหรียญทองเอเชียนเกมส์ 2022 ที่ประเทศจีน รอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F ทีมชาติไทยลงประเดิมเกมแรกในรอบนี้พบกับทีมชาติคาซัคสถาน โดยในเกมนี้นะคะ โค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล ส่งชุดใหญ่ที่ได้พักใน 2 นัดแรก ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติไทยค่ะ เอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 25-18 25-12 และ 25-11 เก็บ 3 คะแนนแรกไปได้สำเร็จ โดยเกมต่อไปของเรานะคะ จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ เรียกได้ว่าในแมตช์นี้นะคะ ก็สามารถล้างอาถรรพ์ชุดสีขาวได้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะคะ เคยมีแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ต่างก็ตั้งคำถามว่าใส่ชุดสีขาวทีไรแพ้เมื่อนั้น แต่แมตช์ที่แข่งกับคาซัคสถานค่ะ ปรากฏว่าไทยของเรานะคะ เป็นฝ่ายชนะค่ะ เรียกได้ว่าล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จค่ะ ซึ่งในวันที่จะต้องเจอกับญี่ปุ่นนะคะ ทีมชาติไทยของเราค่ะ ใส่ชุดสีน้ำเงินค่ะ ต้องบอกเลยว่าทรงพลังมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับชุดสีน้ำเงินนะคะ เป็นชุดแรกเลยค่ะ ที่สาวๆของเรานะคะ เลือกใส่ในการแข่งขันในแมตช์แรกค่ะ เชื่อว่าในการแข่งขันกับญี่ปุ่นนะคะ ไทยของเราค่ะ ก็ต้องไม่พลาดที่จะเอาชัยชนะมาเช่นเดิมค่ะ ยังไงก็ตามก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาฟังแนนทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วตัวเก่งวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็ได้เปิดใจค่ะสำหรับการแข่งขันนะคะ พวกเราคุยกันว่าจะไม่กดดัน เพราะว่าถ้าแมตช์ไหนกดดัน เราจะทำผลงานออกมาไม่ค่อยดีและไม่มีประสิทธิภาพ เลยเล่นกันแบบฟรีๆ ไม่เครียดจนเกินไป ก่อนเกมกับคาซัคสถานได้คุยกันว่าเราจะเล่นตามระบบทีม ได้ซ้อมในการเจอคาซัคสถานมาแล้ว ทำให้เราปิดระบบคู่แข่งได้ สิ่งที่เราเน้นมากคือเกมบล็อกกับเกมเสิร์ฟ เกมนี้นะคะให้คะแนนตัวเองให้ 8 เต็ม 10 ค่ะ เพราะยังต้องเพิ่มประสิทธิภาพอีก นัดเจอกับญี่ปุ่น เป็นงานหนักแน่นอน รู้ๆกันอยู่ว่าระบบทีมคู่แข่งเหนียว เราพยายามไม่เสียเอง ไม่ผิดพลาดเอง กับญี่ปุ่นก็หวังจะชนะเพื่อโอกาสรอบต่อไป เพราะถ้าเจอเจ้าภาพจีนก็จะกดดันกว่า ขอขอบคุณแฟนๆ ที่ได้เห็นทุกกำลังใจ หลังจากนี้อีก 3 แมตช์อยากส่งกำลังใจเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ มาฟังทางด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลกันบ้างค่ะ โดยได้กล่าวว่าเราต้องชมนักกีฬาและทีมงานทุกคนที่พยายามช่วยกันวางแผนให้เล่นได้ดีขึ้น การเล่นของเราเป็นไปตามรูปแบบของเรา แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดให้ต้องกลับไปแก้ไขอยู่บ้าง เกมนี้เราพักตัวผู้เล่นบางคนเพื่อเตรียมไว้สำหรับรอบลึกๆ ซึ่งจะเป็นงานหนัก เกมต่อไปจะพบกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทีมที่เล่นเกมรับเหนียวแน่น และสปีดบอลที่รวดเร็ว เสียเองยากมาก ดังนั้น เราต้องควบคุมให้เสียเองน้อยที่สุด และเข้าทำหนัก เพื่อทำลายเกมรับของญี่ปุ่นให้ได้ ก็หวังว่าจะเอาชนะได้ เนื่องจากหากชนะเข้ารอบต่อไปก็คงจะง่ายขึ้น แต่ถ้าต้องเข้าไปเจอกับเจ้าภาพจีนเร็วก็จะเป็นเกมที่หนัก อย่างไรก็ตามเรื่องของความมั่นใจ เชื่อว่านักกีฬาเราสู้ได้ นักกีฬาทุกคนมาเต็มที่อยู่แล้ว มารายการนี้เพื่อมาสู้ สำหรับเกมที่แข่งกับคาซัคสถานนะคะ ก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่น่าเอ็นดูนะคะสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราค่ะ หลังตีบอลใส่ผู้เล่นคาซัคสถานเต็มๆ นั่นก็คือบีมพิมพิชยากกรำค่ะ ทั้งนี้นะคะ ช่วงต้นเซตที่ 3 ค่ะ มีจังหวะน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูของบีมพิมพิชยา บีหลังตัวเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ซึ่งขึ้นตบหัวเสาด้านขวาเป็นคะแนนนำ 3-1 อย่างดุดัน แต่บอลพุ่งไปโดนเต็มหน้าของคริสติน่า เบโลวา ผู้เล่นคาซัคสถาน ที่รับลูกนี้ไม่ทัน จนล้มลงไปนอนกับพื้นด้วยอาการมึนศีรษะชั่วขณะ ด้านบีมพิมพิชยากกรำไม่อยู่เฉยค่ะ เมื่อเห็นดังนั้นนะคะ ก็รีบวิ่งลอดตาข่ายข้ามแดนไปดูอาการทันที พร้อมกับขอโทษยกใหญ่ ซึ่งผู้เล่นคาซัคสถานก็หันมาส่งสายตาเล็กน้อย เพื่อบอกว่าไม่เป็นอะไรมาก ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยโล่งอกและวิ่งกลับไปประจำตำแหน่งเพื่อเล่นต่อ ขณะที่เบโลวาก็กลับมาเล่นได้อีกครั้ง ในขณะที่สาวไทยของเรานะคะ สามารถเอาชนะคาซัคสถานไปได้ 3-0 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 25-18 25-12 และ 25-11 คว้าชัย 3 นัดติดในเอเชียนเกม 2022 ในขณะที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถเอาชนะทีมชาติไต้หวันไปได้ 3-1 เซตเช่นกันค่ะ ด้วยคะแนน 25-15 21-25 25-18 และ 25-21 ค่ะ ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดค่ะ กลุ่ม F วอลเลย์บอลหญิงไทยมี 6 คะแนนเท่ากับญี่ปุ่น นับรวมผลรอบแรกกลุ่ม D ชนะคาซัคสถาน 3-0 เซต แต่ไทยเป็นทีมนำด้วยแต้มได้เสียที่ดีกว่าดังนี้ สำหรับตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 กลุ่ม F นะคะ ย้ำว่ากลุ่ม F ไทยค่ะชนะ 2 แพ้ 0 มี 6 คะแนน เซตได้ 6 เซตเสีย 1 ได้ 174 แต้ม เสีย 110 แต้ม เฉลี่ย 1.582 2 ค่ะ ญี่ปุ่นชนะ 2 แพ้ 0 มี 6 คะแนน เซตได้ 6 เซตเสีย 1 ได้ 171 แต้ม เสีย 129 แต้ม เฉลี่ย 1.326 3 ไต้หวัน ชนะ 0 แพ้ 2 มี 0 คะแนน เซตได้ 2 เซตเสีย 6 ได้ 148 แต้ม เสีย 195 แต้ม เฉลี่ย 0.759 4 คาซัคสถาน ชนะ 0 แพ้ 2 มี 0 คะแนน เซตได้ 0 เซตเสีย 6 ได้ 91 แต้ม เสีย 150 แต้ม เฉลี่ย 0.607 ตารางคะแนนดังกล่าวนะคะ เป็นเพียงแค่ของกลุ่ม F เท่านั้นนะคะ โดยไทยค่ะชนะไป 2 นั่นหมายความว่าไทยนะคะสามารถเอาชนะไต้หวันไปแล้ว หมายถึงว่าเจอกันในรอบแรกไปแล้วนะคะ แต่เมื่อเคยเจอกันไปแล้วจะไม่เจอกันอีกค่ะ นั่นแปลว่าสาวไทยเอาชนะไปแล้ว 1 และในแมตช์ล่าสุดค่ะที่ไทยสามารถเอาชนะคาซัคสถานไปได้ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะในกลุ่ม F ค่ะ ไทยสามารถชนะไป 2 แมตช์แล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติการพบกันสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบญี่ปุ่นนะคะ 7 ครั้งหลังสุดค่ะ ปรากฏว่าไทยนะคะ ชนะ 2 ครั้งค่ะ โดยวันที่ 5 กันยายน 2023 นะคะ ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ไทยชนะญี่ปุ่น 3-2 เซตด้วยคะแนน 25-23 19-25 20-25 25-20 และ 15-11 ค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2023 ศึกเนชั่นลีก 2023 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตด้วยคะแนน 18-25 22-25 20-25 วันที่ 21 สิงหาคม 2022 ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตด้วยคะแนน 18-25 19-25 และ 22-25 วันที่ 17 มิถุนายน 2022 ศึกเนชั่นลีก 2022 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตด้วยคะแนน 22-25 16-25 และ 14-25 วันที่ 25 พฤษภาคม 2021 ศึกเนชั่นลีก 2021 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตด้วยคะแนน 15-25 17-25 และ 16-25 วันที่ 13 มิถุนายน 2019 ศึกเนชั่นลีก 2019 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตด้วยคะแนน 22-25 22-25 และ 14-25 วันที่ 17 กันยายน 2018 ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2018 ไทยชนะญี่ปุ่น 3-1 เซตด้วยคะแนน 28-26 21-25 27-25 และ 25-17 สำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปของสาวไทยของเรานะคะ จะเจอกับญี่ปุ่นค่ะ ในวันที่ 5 ตุลาคม 2566 นะคะ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ไทยของเราใส่ชุดสีน้ำเงินนะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันด้วยนะคะ และทั้งหมดค่ะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ